ครับ วันนี้ออก้ามาทำอะไรครับ อุ้ย วันนี้ออก้าอยู่บ้านใครครับ
ถ้าอยู่บ้านแทน
ไหนมาบอกแม่ใกล้ๆสิ บ้านพี่ไทยมีต้นอะไรเต็มเลย
ต้นครับ
ต้นลำไยใช่ไหม
ต้นไร
ไหนต้นลำไยอยู่ไหน เฮ้ย คนนั้นใคร คนนั้นพ่อ ไหนพาไปดูต้นลำไยสิ ไหน ออก้าจะหมากัดลูกมานี่เร็วนี่มาดูตรงนี้ก็ได้นี่ไงลูก <coughs> ไหนไหนต้นลำไยอยู่ไหน โห อยู่ติดถนนใหญ่เลย โอ๊ย มีต้นมะเขือเต็มเลยอะ ไหนไปดูสิมะเขือ ไหนไหนบอกมาดูต้นลำไยทำไมพามาดูต้นมะเขือ อ๋อ มันขึ้นต้นมะเขือมันขึ้นในสวนลำไยนี่ไง
มีมะเขือเทศ มะเขือเทศสีเหลืองด้วย
แล้วมีสีอะไรอีก
มีสีเขียวด้วยมีต้น มี
สีอะไรบ้างครับลูก ไหนให้แม่ดูสิ สีอะไร นั่นสีอะไรน่ะ
สีเขียว
และอันนี้ล่ะ อันนี้สีอะไร นี่ลูก
สีอะไรก็ไม่รู้สีเหลือง
สีอะไรนะ
สีเหลือง
สีเหลืองเหรอ โอ้เต็มเลยเนาะ ไหน พอยัง
แม่สีแดงก็ไม่
โอ้มีอีกเหรอ นี่เขาเรียกว่าลูกอะไรเนี่ย
สีแดงก็มีอีกด้วย
อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรลูก
แม่มีสีส้มด้วย
ต้นอะไรครับ ฮะก้าต้นอะไรครับ
ต้นครับ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
อันนี้อะ ใช่ไหม
สีส้ม
ใช่มะเขือเทศไหมไหนชูให้ดูสิ ใช่ไหมครับ กินได้ไหม
กินไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ค่อยเอาเก็บไว้ ค่อยๆเอาเก็บไว้
ไปดูสิ
พี่แพร ครับ
เดินไปเดินขึ้นไป เดินขึ้นไปได้ไหม บ้านใครอ่ะ
ถอดรองเท้า
ไม่ต้องถอดหรอกเดินเข้าไปได้เลย
สวัสดีปู่ละสวัสดีครับก่อนแล้ว สวัสดีครับ
เนี่ย อาหารป้าก็จับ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 
อ๋อ นี่กล้วยตากออร์แกนิก
เนี่ย
ครับมี
ปลามา
นั่นไงปลาอยู่ในบ่อนั่นไงลูกไปดูกับพ่อสิ
มีไหมลุงนัทปลา
มี
ลุงสวัสดีค่ะ